เก่ง
ป๊าป๊าเดี๋ยวแม่ไปหาป๊าป๊า
ว่ายมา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 
ป๊าป๊าไปหาอนุน
ว่ายมาเลยลูกว่ายมาเลย
แบบ เอาพอ
อ่ะตรงนี้พอไปเร็ว
หนึ่ง สอง
เอา
พอแล้ว
เหนื่อยยัง โอ้โห โอ้ย
<laughs> ไหนประกอบท่าดิลูกประกอบท่าดิ ดูน้องเบลล่าเต้นเต้นเพลงในน้ำนะคะ ดู เฮ้ยเบลล่าทำไมเก่งจังเลยอ่ะ เฮ้ยเบลล่าเก่งมากเลย เอ้าที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้โอ้ยตายแล้ว
ขึ้นมาแล้วอ่ะขึ้นมาแล้วลง ลง ไปเลยพยูน
เดี๋ยวแม่จะทำเป็นพายุให้
ไหนลองทำดิ
ไปเล่นสระรถใช่ไหม
นี่เหรอโอ้ โอ้ โอ้โอ้มาถึงแล้วล่ะเอ้ยเก่งอ่ะ
มาโลมาเหรอ มาโลมาเหรอ ทำได้ไหนทำได้ ทำได้ไหน
ไหนทำไปหาหมามาดิทำไปหาหมามาดิ ไปแล้วครับไปแล้วครับดำไปแล้วน้องเบล ไปหาหมามาแล้วโอ้ โอ้ เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวไปหาป๊าป๊าบ้าง
มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วให้เป็นกำลังใจด้วยเป็นกำลังใจด้วย เหนื่อยแล้วพอลูกเหนื่อยแล้วพอมา เป็นกำลังใจให้น้องเบลด้วยครับ มาแล้วถึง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 แล้ว ถึงแล้วเก่งมากยก2 นิ้วด้วย เย้ โอเค เก่งมาก อ้าว
เอานะแม่จะดำอีกแล้วนะ เอาปะ
ไปฮะ
เอาหรือไม่เอา เร็ว แม่จะดำน้ำอีกแล้วนะเหมือนเมื่อกี้
โอเค
ฮะ
จะดำหรือจะทำเหมือนป๊าป๊า
จะดำ
ไม่ทำเหมือนป๊าป๊าเหรอ ที่ลอยน้ำอ่ะ
นี่ล่ะ
ไม่ลอยอ่ะ
ไป ฮะ
เดี๋ยวไม่ปล่อยไงเดี๋ยวไม่ปล่อยมือไง
เออแบกูลา แบกูลา
โกลาโบเชวิลาบูบา
โอ้ลอยน้ำได้ด้วย สบายจริงๆสบายจริงๆ